สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการส่องพระแท้มีเหรียญหลวงพ่อสดรุ่นผ้าป่า เพชรบุรีเนื้อฝาบาทปี 2505 พิมพ์ทอจุดนิยมนะครับมาให้ได้พิจารณากันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมเคยนำเหรียญบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกแตกหลังยันทะลุมาให้ได้พิจารณา กันไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญทอจุดนะฮะหรือว่าทอขีดทอทหารขีดนะฮะ จะเป็นหายากสร้างน้อยนะฮะบล็อกนี้นะครับแล้วก็จะ เป็น พิมพ์นิยมของรุ่นนี้นะครับสำหรับทอจุดทอขีดเป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นว่า เพื่อนๆ พระมงคลเทพมุนีนะฮะเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเทพตรงทอทหารเนี่ยนะครับจะมีลักษณะจุดหรือขีดอยู่ใต้ทอทหาร เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าลักษณะ ตรงทอทหารเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนของเนื้อเกินเหมือนสระอุเนี่ยฮะ เป็นจุดหรือเป็นขีดลงมาเนี่ยนะฮะ ซึ่งเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญพิมพ์นิยมนะครับ ส่วนรายละเอียดของเหรียญ ก็ จะลักษณะพิมพ์ทรง เหมือนกัน นะฮะก็คือหน้าหลวงพ่อเนี่ยต้องมีความคมชัดนะครับ เม็ดตานะครับเม็ดตาเนี่ยจะมีความคมกลม นูนสวยงามเลยนะฮะ แล้วก็เส้นคอ เส้นจีวรริ้วจีวรต่างๆเนี่ย มีความสวยคมมาก นะครับ มีความคมชัด เม็ดไข่ปลากลมเรียงเป็นธรรมชาตินะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเขียนเหมือนกันหมดก็คือที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างโบสถ์วัดเขาพระจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ธรรมชาติที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ ปิ้นขอบปิ้นรูเหมือนเดิมนะครับปิ้นขอบปิ้นรู ปิ้นขอบอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เป็นหลักในการพิจารณาพระแท้เหรียญแท้นะครับ ปิ้นรูต้องมีปิ้นรูนะฮะปิ้นมากปิ้นน้อยต้องปิ้นนะครับ แต่ถ้าปิ้นเกินเว่อร์เลยนั่นคือ ตั้งใจทำเก๊นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ พิจารณาลักษณะของ ตัวอักษรของพื้นเหรียญนะครับแล้วก็เนื้อฝาบาทเนี่ยอย่างที่ เคยบอกไปแล้วว่า จะมีสนิมนะสนิมจะเป็นแดงๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สนิมของเนื้อฝาบาทเราเอาไว้ใช้พิจารณา เหรียญแพงๆได้เลยนะครับ ถ้าฝาบาท ของแท้ตามอายุการเวลาแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะสนิมแดงๆอย่างเงี้ยปรากฏนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ทางด้านหน้าเหรียญกันชัดๆอีกครั้งนะครับ เหรียญจะต้องมีความคมชัดนะครับเพื่อนๆ ไม่บวมไม่ตื้นเบอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ